ซันนี่ ซันนี่ดูนี่ คิดถึงเหรอ อ่ะ คิดถึงเหรอ คิดถึง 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 อ่ะ คิดถึงเหมือนกันเลย อ้าย คิดถึงเหมือนกันเลย คิดถึงมากเลยมั้งเนี่ย ไม่เจอกันหลายชั่วโมง คิดถึงมากเลยมั้งเนี่ย ไว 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 เอ้ย มันเป็นยังไง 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 ขอคิดถึงหน่อยได้ไหม ขอรักหน่อย ขอรักหน่อย ไหว ขอรักหน่อย ขอรักหน่อยได้ไหม โอ๊ย อ่ะ ขอรักหน่อยได้ไหม ว้าย ชื่นใจ ชื่นใจ ชื่นใจเลย